ครับ แล้วปั๊มกันตรงนี้ไม่รู้จะเจ็บด้วยหรือเปล่าดูภาพช้าจังหวะได้หลุด สมพงษ์เห็นแล้วครับจองอยู่ก่อน อัดเข้ามาแล้วล็อก2คนตรงนี้มีพื้นที่อีกแล้วบทลูกนี้ต้องบอลกระดอนนี้หนึ่งรับยากแล้วซ้ำโอ้โหไม่รอดครับ3-1ครับทางด้านมาจังพรออกนำจากด้านหมายเลข9ครับคนยิงลูกที่3ทางด้านมาจังพรครับ โดย ได้ยิงล็อก พวดไปหน่อยครับ2คนแล้ว นี่ครับยิงแล้วลูกมันกระชอกมันรับยากครับบอลกระดอนแบบนี้ครับแล้วต้อง แล้วคนที่3เป็นทางด้านหมายเลข9ที่มาถึงไวกว่าครับ แล้วตรงนี้ ตักขึ้นหน้ามา มาโดนแตะหนีมาแล้วยิงลูกนี้ เรียบร้อยเลยครับ4-1ของมาบยังพรครับ เนี่ย จังหวะวิ่งเบียดสู้กันนี่ครับตรงนี้ครับ เอาชนะได้ครับทางด้านหมายเลข9ของมายังพรแล้ว ยิงลูกนี้ผู้สาประตูก็ออกมา ตรงนี้ก็โดนล็อกหลบไปด้วยครับโดนแตะหนีไปแล้วยิงตรงนี้เดียวๆ
ไหมลูก ไม่เหลือ เออ ยิงเสาแรกด้วย